นาพิถากรครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง
อือฮึ
ควันบุหรี่มือสองครับ
กินกระทะแตงโม
ว่าบุหรี่มือสองเป็นยังไง
ตอกเต็มเลย
อืม
จะอ่านให้ฟังนะครับ
อ่าครับ
อันตรายจากควันบุหรี่ บุหรี่มีสารเคมีมากกว่า
ให้อ่าน
ครับ
ให้เล่าสิ
อ๋อ
อ่าอ่านไปได้อ่า
ที่ตัวเองอ่านแล้วให้เล่าอย่าอ่าน
เยอะครับ
อ่า
มันเยอะนะครับ ไปเลย
อ่านกันเดี๋ยว
ไปแล้ว
อ่านไป
บุหรี่มี สารเคมีมากกว่า 4,000 ชนิด
อืม
เป็นสารพิษ 200 ชนิด และเป็นสารมะเร็งก่อมะเร็ง 50 ชนิด
อืม
นั่งเฉยๆไม่เป็นนะลูก
ครับ
อ่านั่งดีอ่ะ
หัดนั่งเฉยๆ เอาขา
อืม
ครับ ซึ่งพี่จะบอกถึงอันตรายของสารพิษในควันบุหรี่ให้ทราบกัน
อืม
ครับ นิโคตินข้อหนึ่ง นิโคติน เป็นสารที่ทำให้เป็นสาร ทำให้เกิดการเสพติดและ เกิดโรคหัวใจครับ ข้อ2ค่ะ ประกอบไปด้วยสารก่อมะเร็งหลายชนิด 3 คาร์บอน มอนอกไซด์
ปลูกไว้ก่อน
ขัดขวางการลำเลียงออกซิเจนของเม็ดเลือดแดงครับ
อืม
ข้อ 4 ไฮโดรเจน ไซยาไนด์ ทำลายเยื่อบุหลอดลมและถุงลมทำ เกิด หลอดลมอักเสบ
ก็มาทำพะโล้ ไอ้หมูฝัก ของเสียงน้ำด้วย
อันนั้น ข้อ 5 ไฮโดรเจน ไดออกไซด์ ทำลายเยื่อบุหลอดลม และถุงลมทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง
อืมอืม
ครับ ข้อ 6 แอมโมเนียระคายเคืองเนื้อเยื่อทำให้แสบตาแสบจมูก ข้อ 7 ไซยาไนด์เป็นสารพิษที่ใช้เป็นยาเบื่อหนู ข้อ 8 ฟอร์มาดีไอ ไนด์
อืม
เป็นสารที่ใช้ในการดองศพ
อ๋อ
ควันบุหรี่มือสองหรือควัน บุหรี่ในบรรยากาศมาจากสองแหล่ง ข้อที่หนึ่ง ควันบุหรี่ จากผู้สูบบุหรี่พ่นออกมาสองควันบุหรี่ที่ลอยจาก ปลายมวนบุหรี่ระหว่างสูบ ครับ ในผู้ใหญ่เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นร้อยละ25 ถึง 30 เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้น
โอ้อยากกินเลยคิดถึง
ร้อยละ23 ถึง 30% เอ้ยไม่ใช่ 30 ครับ ในหญิงตั้งครรภ์ทารก จะทำให้เกิดความเสี่ยง ที่ทารกแรกคลอดจะมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าปกติ มีความเสี่ยง ต่อการเกิดโรค ไหลตายในเด็กสูงขึ้น ในเด็กเล็ก เกิดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ เช่นหลอดลมอักเสบ ปอดบวม มีอัตราการเกิดโรค หืด มากขึ้น เพิ่มขึ้น ในระยะยาวเด็กที่ได้รับควันบุหรี่จะมีพัฒนาการของปอดน้อยกว่าเด็กที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ครับ วิธีการป้องกันตัวเอง คุณเองและคนที่คุณรักจากควันบุหรี่มือสอง ทำให้บ้านรถโดยส่วนตัว และที่ทำงานของคุณปลอดบุหรี่ ข้อ2ขอร้องคนที่สูบบุหรี่อย่าสูบใกล้คุณและ ลูกของคุณ ข้อ3เฝ้าระวังที่รับเลี้ยงเด็กและโรงเรียนของคุณ ที่อยู่ ให้เป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ ข้อที่4เลือกรับประทานอาหารในร้านที่ปลอดบุหรี่ ข้อที่5สอนให้ลูกของคุณอยู่ห่างจากควันบุหรี่มือสอง ข้อ6หลีกเลี่ยงควันบุหรี่มือสองหากคุณ หรือลูกเป็นโรคที่เกี่ยว กับระบบทางเดินหายใจแล้วหรือคนเป็นโรคหัวใจหรือตั้งครรภ์ หากคุณเป็นคนสูบบุหรี่เองวิธีเดียวที่จะป้องกันวิธีเดียวที่ดีที่สุด จะป้องกันครอบครัวของคุณจากควันบุหรี่มือสองคือการเลิกบุหรี่หากท่านทำไม่ได้อย่างน้อย ไม่สูบบุหรี่ในบ้านรถยนต์ในที่ทำงานของคุณซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่ ช่วยให้คนเลิกบุหรี่ได้ บ๊ายบายครับจบแล้วครับ